เครื่องก็ขึ้นเบิ่งเลยมันหกอีหยัง เครื่องอีซูใหญ่กว่าเครื่องนี่ เครื่องมัน400แรงม้า
ตัวเนี้ย
แม่น
400แรงบ่
ครับ
อ๋อ เครื่องอีซูมันปะ
ตัวนึง
ฮะ
มาอีกตัวนึงครับ
เอามาอีกตัวหนึ่งดิ
ใส่หัว ริปเปอร์ลาก
เอา อิหยังเนี่ย เป็นสั้น
ใส่ของกูเนี่ย งวดมาสองตัวนึง
ถอดออกบ่หรือว่าอิหยังเนี่ย
เนี่ย เห็นว่าเนี่ยว่ามันเบิดแบบนี้ไหมเหลือน้อยเดียวเนี่ยเห็นว่ามันก็เลยขาดโอ้ นี่เหลือตัวเดียวเนี่ย
โอ้มันขาดเลยเนี่ย
มันสงสัยมันเชื่อมมาก
เป็นอันนี้มัน ระเบิดมันจองไม่ได้
น็อตขาด โอ้มันหมดครับมันไม่ได้ขาด
เอาแล้วนะ แบบสายถึงมาเบิ่ง
โคตรใหญ่เลย
เครื่อง
สูงขนาด โคตรใหญ่เลย อ่ะพี่น้องครับ รุ่นนี้ครับผมเองก็ยังไม่เคยเห็นเครื่องนะครับเครื่องของเขาจะใหญ่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน บอกว่า400แรงม้าครับ เครื่องตัวนี้ โอ้
อันนี้
หกยังวะนี่
ออยคูลเลอร์นี่แยกพัดลม ใช้คอยให้ลิกอันนี้เขาหน้ามัน
อันนี้กองมันมาเนี่ย
อันนี้มันเป็นกรอบดักฝุ่น กรอบคอนดิชั่น กรอบอากาศลูกนึงอยู่ในนี่
กองอากาศลูกนึงด้วยหัน
แมน
ย้ำเป้ากองถอดกองคุณบ่เป้า
แมนก่อนอันนี้มันจะดักฝุ่นก่อน
แม่น6 UZ วะนี่คือไงเนี่ย
พอ โอ้
6 M 6 W G 1 G H 6 W G 1เป็นความมันเร็ววะ นะ
มารู้เรื่องกัน
น่าจะเป็นความมันเร็วนะเรา ปาดเครื่องไหม เต็มพื้นเลยครับ นี่ว่าปั๊มมาเนี่ย
ทำน้อยเดียว
มาเปิดเบิ่งปั๊มให้ดูมันใหญ่วะ
ทำเปิดได้อยู่
ปั๊มเปิดได้วะ ดูขนาดของกระบอกครับ ใหญ่มากครับผม โอ้ ยักษ์ใหญ่จริงครับ โอ้ <laughs> แท็กนี่สูงขนาดเลย
ขึ้นลงก็ลำบาก ปรับตัวน้อยเดียว
โอ้ปั๊มน้อยๆเองตัวนี้ไหม โอ้ปั๊มไหมพี่น้อง โอ้ปั๊มไหม
ไอ้มัน
ปั๊มไม่ใหญ่เลยนะครับเนี่ยปั๊ม เล็กมากครับผม ถ้าเทียบกับเครื่องเนี่ย ผสมเครื่องเลย
เปลี่ยนกล่องให้นึงกับกระเป๋าแฟบแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนกล่องทายน้ำมันมุกน้ำมันที่นึงกับกระเป๋าแฟบแล้ว ชุดกองเลย
เอาก็จะบอกคือกันวะ กองดักน้ำ กองโซล่าสองตัว นี่กองโซล่าครับ กองดักน้ำคือลายตัวเหรอวะ
นี่สองตัวข้างนอก หน้ามันสองตัวข้างนอกสีขาวเนี่ย
อันนี้เด้อนี่ กองไฮดรอลิกบ่เนี่ย
ล่าเด้สองลูกนะ ว่าหนึ่งสองลูก
ยังว่ากองดักน้ำก็มีหลายตัวแท้ อันนี้ก็กองโซล่าคือกันบ่
แมน
อันนี้กองดักน้ำมันนั่นก็เป็นกองดักน้ำเหมือนกันแต่ว่าเป็นกองโซล่าในตัว อันนี้เด้ กองไฮดรอลิกบ่
แล้วก็โซล่าคือกัน
ฮะ
โซล่าคือกัน
โอ้แน่นอนมันต้องเป็นความมันเร็วแน่นอนครับ เพราะว่ากองเยอะขนาดนี้ต้องเป็นความมันเร็วครับ เครื่องใหญ่ครับแต่ว่าปั๊มเล็กครับผม อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าปั๊มนี่ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับ อ๋อนี่แผงยังอีกเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย โอ้ยให้ลิ้น
นี่ไว้เล็กอันนี้หม้อน้ำ
ครับอันนี้หมอหน้าก็อินเตอร์
อ๋อ หม้อน้ำก็อินเตอร์
แ
นี่แผงแอร์ครับ
อันนั้นแผงโซล่า
อันนี้ระบายโซล่า
แผงแล้วก็โซล่า
โหดเลย แสดงมายุซื้อนี่มันใส่ไฟฟ้าอันปะ ใส่ไฟฟ้าอันมาซื้อนี่
ไอ้ปั๊มไฮดรอลิก
บ่แม่นอัน
ปั๊มไฮดรอลิก
พัดลมมันไหม
แมนปั๊มไฮดรอลิก
ฮะ
ปั๊มไฮดรอลิก
พัดลมเป็นปั๊มไฮดรอลิกวะ
ปั๊มน้อยอ่ะ ปั๊มไฮดรอลิกน้อยๆอ่ะ
อ๋อ ปั๊มไฮดรอลิกหน่อยๆแล้วมาปั่น
แมน
พัดลม
แมนปั๊มไป
อยู่ตรงนี้ แบตเตอรี่มันจากลูก
สองลูก
แบตเตอรี่สองลูก
คันนี้สี่
ฮะ
คันนี้สี่ลูก
คันนี้สี่ลูกว่ะ
แมน
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ้งทีละขั้นครับพี่น้อง อันนี้สองครับอันนี้ไฟ24ใช่ไหม
สี่
ไฟ24
ไอ้ คันนี้ปั๊มสวิงตัวเดียว
ฮะ
ปั๊มสวิงตัวเดียว แต่คันนี้ไม่รู้ว่าสองตัวบ่ได้ขึ้นเบิ่งกันจ้ะ
เอาเบิ้งแคทครับพี่น้อง อันนี้50 ตันนะครับ อันนี้49 ตัน โอ้ ความใหญ่ครับ แต่ว่าอันนี้ปุงกี้นี่ใส่ไม้เห็นไหมครับเนี่ย บุ้งกีนี้น่าจะไม่ใช่ของที่มากับรถนะครับ เพราะว่ามันเล็กครับผม ของที่มากับรถมันก็จะใหญ่กว่านี้นะ มันเป็นปั๊มสวิงสองตัว
แมน
เอาคือสองตัวบางทีวะ
ตัวเดียวครับพอไหวเด้
โอ
มันน้อยมัน้เลยสองตัว
เอาพี่น้องอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ครับที่ไม่เคยเห็นนะ เห็นไหมครับพี่น้องนั่น
ขึ้นไปเบิ้งก็ได้เนี่ยขึ้นไปเบิ้งเลยเนี่ย
ปั๊มสวิงมีสองตัวนะครับ มีซ้ายมีขวาครับ แสดงว่า ปั๊มลูกหนึ่งมีหน้าที่หมุนขางเดียวมันปะ โอ้ หรือว่าพ่วงอนุกรมกันมันสิหมุนกำลังทั้งสองฝั่งครับ เอวมีขนาดใหญ่ครับ แคทครับผม349 49 ตัน นี่คงเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับของแคทนะครับ นี่ปั๊มใหญ่กว่า ปั๊มใหญ่อยู่กันปั๊มแคทเขา
ล็อกไว้
ปั๊มแคทเขาใหญ่อยู่แล้ว
มาเบิ้งขึ้นมาเบิ้ง ปั๊มสวิงสองตัว
นี่ครับสวิงครับ ปั๊มสวิงคู่
เครื่อง 43
ฮะ
เครื่อง43อันเป็น320จะ47อันนี้43ถ้าเป็น336จะ49
อันนี้43ก็แสดงว่า 13,000 ซีซี
จักบ่รู้
13,000 ซีซี ถ้าเทียบกับ คันแม่นรถ คันแม่นนั่น รถยนต์กับเครื่องประมาณ 23C ครับ400กว่าแรง จะเป็นฮีโน่ครับ อันนี้พัดลมไฟฟ้าป่ะครับเนี่ย
แมน
นี่วันนี้พัดลมเป็นอันไฮดรอลิกคือกันป่ะเนี่ย
แมนแมนเป็นแบบเดียวกัน
นี่ครับ
แต่ปั๊มคนละแบบ
พัดลมเป็นปั๊มไฮดรอลิกครับเนี่ยเป็นปั๊มมา ปั่นนะครับบ่ได้เอา
บ่ได้ปั๊มเครื่องเลย
เครื่องมาปั่นเป็นพัดลม บ่ได้มีสายพาน เอาไฮดรอลิกมาแล้วก็มาปั่นเป็นพัดลมครับ โอ้การ ดูแลของเขานี่บ่คือกันเนี่ยครับ รถใหญ่นี่
เป็นขึ้นของไง
สาย
อัดสายเส้นนึงก็กระเป๋าแฟบแล้วเนี่ย
แต่ว่าสายกระบอกนี่เล็กมากนะครับ ไม่ใหญ่เลย สายไม่ใหญ่ครับ ธรรมดา ใส่สี่ฟันครับบุ้งกีคันนี้ เบิ่งงานครับหิน เจาะหินครับ
รถไฟขนาดยักษ์
รถขนาดยักษ์ครับนี่เคาน์เตอร์เวท
แล้วรถดักเอารถกันไหนจะต้มนะรถไฟ
น้ำมันหมดกี่ ลิตร ครับผม น้ำมันหมดกี่ลิตรต่อวันเนี่ย
400ครับ
400 ลิตร ประมาณ400 ลิตรโดยประมาณก็แสดงว่าเท่าๆกันกับคันนี้ใช่ไหม น้ำมันเบิดสูสีกันแมันปะ มันต้องรถดำมันต้อง บ่อยขาดสายเลยรถไงมันยังไปตักมัน
เพิ่มรถดำอีก10 คันเดียว
ถอยหลังซ่อนซ่อนซ่อนกันเข้าไปเลย บุ้งกีเดิมมันที่ถอดออกนี่ซ้ำกันมั้ครับนี่ ท่านนั่น บุ้งกีมันสูสีกันนี่ไหม
อันนั้นน้อยกว่า
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นของมันเด้นี่ถอดออกเด้นี่เดี๋ยวเบิ่ง
อันนั้นเป็นกีเฮฟวี่ มันน้อยแต่มันลึก อันนี้มันใหญ่แต่มันตื้น
นั่นวะ
อันนั้นได้2 ตัน สามตัน สามตัน
นั่น อันนี้มัน ได้บัก 3 คิวตัวนี้
ครับ
ฮะ 3.1 อันนั้นซ้ำกันมันได้ 2.7 นั่น 2.7 คิว ตักใส่หกล้อเฮานี่
สองตัก
สองตักล้นเลยเนาะ
สองตักเบิดบ่น่ะ
บ่เดใส่ไปมันสิเต็มกระบะมันแหม
ต้องเอาร่วงทาง เอาร่วงตรงบ่ได้
เออ
อันนี้มันกับมันห่างจากขอบกระบะที่ล้อเกือบเดียว
เออ ลง10 ล้อนี่เหลืออยู่คืบหนึ่งกันวะ
แม่น
โอ้สะใจดีเว้ย